ตู้อบ1 ชั่วโมงนะครับตู้อบ1 ชั่วโมง
ค่ะ ก็คือแก้ปัญหาช่วงฤดูฝน
เห็น เอาละครับปลาดุกอยู่ในตู้อบ
การสร้างต้นแบบตู้อบแห้งแบบใช้ฟืน เป็นความร่วมมือระหว่างกรมประมง กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ในการวิจัยและพัฒนาสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกิจกรรมพิเศษ รวมทั้งโครงการพิเศษอื่น ๆ โดยครอบคลุมถึงความร่วมมือทางด้านอื่นที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการให้สนับสนุนเพิ่มพูนความรู้แก่บุคลากรทั้งสองฝ่าย ตู้อบแห้งใช้สำหรับแก้ไขปัญหาการแปรรูปสัตว์น้ำด้วยวิธีการทำแห้ง ตู้อบแห้งแบบใช้ฟืน อยู่ระหว่างการดำเนินการขอจดทะเบียนอนุสิทธิบัตรร่วมสองหน่วยงาน อุปกรณ์ภายในตู้ทั้งหมดควรใช้วัสดุที่เป็นเกรดอาหาร เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการอาหารปลอดภัย ตู้อบแห้งดังกล่าวถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย โครงสร้างไม่ซับซ้อน ดูแลรักษาง่าย ระบบการทำงานของตู้อบแห้งแบบใช้ฟืน ใช้วิธีการเผาไม้ฟืนให้ความร้อนผ่านอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อน โดยไม่ให้ผลิตภัณฑ์สัมผัสควันไฟ กระจายลมร้อนในห้องอบแห้ง โดยใช้พัดลมกรงกระรอก อุณหภูมิที่เหมาะสมในการอบแห้งอยู่ในช่วง 50-60 องศาเซลเซียส ระยะเวลา 2-4 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับชนิดของผลิตภัณฑ์ในการอบหนึ่งครั้ง สามารถอบแห้งผลิตภัณฑ์น้ำหนักสดประมาณ 10 กิโลกรัม จากการทดสอบการใช้งานจริงในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และนราธิวาส เมื่อปลายปี 2563 การอบแห้งปลาหลังเขียว ใช้อุณหภูมิ 50-60 องศาเซลเซียส เวลา 2 ชั่วโมง ปลากุเลาเค็ม ปลาดุกแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว ใช้อุณหภูมิ 50-60 องศาเซลเซียส เวลา 4 ชั่วโมง คุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ได้เหมือนกับการตากแดด การแปรรูปสัตว์น้ำที่เพิ่มมูลค่าให้แก่ตัวผลิตภัณฑ์ เป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกรในการจำหน่ายสินค้า อาทิ ปลาดุกแดดเดียว จำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 250 บาท ปลาดุกเส้นสวรรค์ กิโลกรัมละ 300 บาท ปลาสลิด กิโลกรัมละ 250 บาท ปลานิลแดง กิโลกรัมละ 300 บาท สามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือน ตู้อบแห้งแบบใช้ฟืนถูกประดิษฐ์มาเพื่อให้เกษตรกรที่ต้องการตากผลิตภัณฑ์อบแห้งในช่วงฤดูฝนหรือช่วงมรสุมได้ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสร้างตัวอย่างตู้อบแห้งโครงสร้างสแตนเลส เพื่อขายให้แก่กลุ่มเศรษฐกิจฐานรากในราคาหลักหมื่นบาทต้นๆ